จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ขอแจกการคำนวณวิ่งบนอีก2สูตรนะคะขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับ2สูตรของเรานี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม จ้ะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอทำการคำนวณนะคะ ทำการคำนวณวิ่งบนอีก2สูตรนะคะ ในการคำนวณนะคะสูตรที่1ของเรานะคะ เอาหลักแสน2ครั้งบวกหลักหมื่นบวกหลักร้อย2ครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบครั้งที่2บวกหลักร้อยครั้งที่3 2ครั้งบวกกับ3คงที่นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาคำนวณโดยกันนะคะสำหรับ2สูตรนี้ว่าสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ การคำนวณนะคะ หลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก1 11 11บวก5 16 16บวก5 21 21บวก1 22 22บวก8 30 30บวก2 32 32บวก2 34ได้ตัวเลขเด่น4นะคะ4บวก3ได้7สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก774สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข4และเลข7ผลออก3ตัวบน774เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เลขเด่นที่คำนวณมานะคะเข้าเต็มนะคะ เลข4และเลข7นะคะในงวดนี้3ตัวบนออก774สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักแสน2ครั้ง4คูณ2ได้8 8บวก9 17 17บวก7 24 24บวก7 31 31บวก8 39 39บวก5 44 44บวก5 49ได้ตัวเลขเด่น9นะคะ9บวก3ได้12ได้เลขเด่น2สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก227สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข9และเลข2ผลออก3ตัวบน2 2 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะ3ตัวบนออก2 2 7 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก8 18 18บวก2 20 20บวก2 22 22บวก6 28 28บวก5 33 33บวก9 42 42บวก9 51ได้ตัวเลขเด่น1นะคะ1บวก3ได้4สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก403สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข1และเลข4ผลออก3ตัวบน403เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะ3ตัวบนออก403สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักแสน2ครั้ง7คูณ2 14 14บวก8 22 22บวก4 26 26บวก4 30 30บวก4 34 34บวก1 35 35บวก0 2ครั้งก็35นะคะ ได้ตัวเลขเด่น5 5บวก3ได้8สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข5และเลข8ผลออก3ตัวบน938เพราะฉะนั้นในการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักแสน2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก7 23 23บวก9 32 32บวก9 41 41บวก8 49 49บวก2 51 51บวก5 56 56บวก5 61ได้ตัวเลขเด่น1นะคะ1บวก3ได้4สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก4 4 6สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข1และเลข4ผลออก3ตัวบน4 4 6เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะ3ตัวบนออก4 4 6สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก0ก็ได้10 10บวก4 14 14บวก4 18 18บวก7 25 25บวก5 30 30บวก6 36 36บวก6 42ได้ตัวเลขเด่น2 2บวก3นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095 สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข2และเลข5ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะในงวดนี้3ตัวบนออก095คืองวดวันที่16นะคะ16พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน แล้วสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่1มิถุนายนนะคะพ.ศ. 63สูตรคำนวณวิ่งบนในสูตรที่1นะคะทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ หลักแสน2ครั้ง0คูณ2ได้0 0บวก5ได้5 5บวก0 2ครั้งนะคะก็ได้5 5บวก2ได้7 7บวก8 15 15บวก1 16 16บวก1 17ได้ตัวเลขเด่น7นะคะ7บวกอีก3นะคะได้10ได้เลข0สำหรับผลออกนะคะเรารอลุ้นกัน ในการคำนวณวิ่งบนในสูตรที่1ของเรานะคะท่านผู้ชมคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข7และเลข0นะคะ เลข7และเลข0นะคะสำหรับสูตรคำนวณที่1นะคะวิ่งบน ตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณวิ่งบนในสูตรคำนวณที่2นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในสูตรคำนวณที่2นะคะขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักแสน2ครั้งบวกหลักร้อย2ครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่4บวกหลักหน่วยครั้งที่4บวกกับ6คงที่นะคะ เรามาคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณที่2ของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักแสน2ครั้งนะคะ5คูณ2ได้10 10บวก5 15 15บวก5 20 20บวก1 21 21บวก6 27 27บวก4 31ได้ตัวเลขเด่น1นะคะ1บวกอีก6คงที่ก็ได้7จ้ะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก774สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข1และเลข7ผลออก3ตัวบน774เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลัก10บนนะคะ3ตัวบนออก774เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง4คูณ2ได้8 8บวก7 15 15บวก7 22 22บวก1 23 23บวก2 25 25บวก7 32 32บวก9 41ได้ตัวเลขเด่น1นะคะ1บวก6ได้7สำหรับผลออกนะคะ รางวัลที่1ในงวดถัดมา3ตัวบนออก2 2 7 สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข1และเลข7ผลออก3ตัวบน2 2 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก2 2 7สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก2 12 12บวก2 14 14บวก2 16 16บวก9 35ขอโทษนะคะ16บวก9 25 25บวก7 25บวก7 32 32บวก5 37ได้ตัวเลขเด่น7นะคะ7บวก6นะคะได้13ได้เลข3สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก403สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข7และเลข3ผลออก3ตัวบน403เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน3ตัวบนนะคะออก403เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง7คูณ2 14 14บวก4 18 18บวก4 22 22บวก9 31 31บวก2 33 33บวก1 34 34บวก8 42ได้ตัวเลขเด่น2 2บวก6นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข2และเลข8ผลออก3ตัวบน938เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน3ตัวบนนะคะออก938จ้ะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักแสน2ครั้ง8คูณ2 16 16บวก9 25 25บวก9 34 34บวก2 36 36บวก4 40 40บวก8 48ได้ตัวเลขเด่น8 8บวก6นะคะได้14ได้เลข4สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก4 4 6สำหรับการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข8และเลข4ผลออก3ตัวบน4 4 6เพราะฉะนั้นในการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะเลข4ในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะ3ตัวบนออก4 4 6 สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก4 14 14บวก4 18 18บวก7 25 25บวก6 31 31บวก4 35ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก6ได้11ได้เลข1สำหรับผลออกนะคะ รางวัลที่1ในงวดถัดมา3ตัวบนออก095จากขอโทษนะคะสำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข5และเลข1ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบน3ตัวบนนะคะออก095คืองวดวันที่16พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม เลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะคะ สำหรับ5งวดผ่านมาแล้วนะคะตัวเลขการคำนวณนะคะบวก6คงที่ก็เดินตรงนะคะท่านผู้ชมในตำแหน่งของหลักหน่วยบนหรือว่า10บนแต่ งวดนี้นะคะงวดวันที่16พฤษภาคมนี้จะเข้ามาใน ตำแหน่งนี้นะคะ การบวกตัวเลขนะคะเข้าเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้บวก6คงที่นะคะเข้าเต็มนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยตอนนี้เรามารับชมกันนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1นะคะวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 63นะคะ ว่าสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนของเรานะคะจะเข้าหรือไม่ในงวดนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1มิถุนายนนะคะสูตรคำนวณวิ่งบนนี้คือเป็นสูตรที่2นะคะขอเชิญท่านผู้ชมรับการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักแสน2ครั้ง0คูณ2ก็ได้0หลักร้อย2ครั้ง0คูณ2นะคะก็ได้0นะคะ นี่0หมดเลยนะคะ4บวก0ก็ได้4 4บวก6ได้10 10บวก4 14ได้ตัวเลขเด่น4นะคะ4บวก6คงที่ได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข4และเลข0นะคะเลข4และเลข0นะคะในสูตรคำนวณที่2นะคะ สำหรับ2สูตรนี้ชนตัวเลข0นะคะท่านผู้ชม สูตรวิ่งบนในสูตรที่1ของเราก็เข้าเลขเด่นเลข0เหมือนกันนะคะแต่ไม่ทราบว่าจะเข้ามาหรือไม่นะคะในตำแหน่ง3ตัวบนในงวดนี้นะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ สำหรับการคำนวณ2สูตรนี้ชนตัวเลข0นะคะ นี่ก็เป็นการคำนวณเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ